คลิปนี้จะเป็นการ ตรวจรับนะครับ ตรวจรับเครื่องควบคุมการฉีดยาขนาดเล็ก Syringe Driver นะครับ รุ่น MP101+ นะครับ เป็นบวกนะครับ MP101 นะครับ เป็น Syringe Driver นะครับ ผลิตภัณฑ์ของอะไรครับนี่ Michael หรือเปล่า ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> เรามาดู นะครับ ก็ ตัว Syringe Driver นะครับ MP101+ เนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเครื่องควบคุมการให้สารละลายใต้ ชั้นผิวหนังหรือทางหลอดเลือดดำนะครับ โดยผ่านกระบอกฉีดยาขนาดเล็กที่ต้องการความเที่ยงตรงนะครับ สามารถใช้งานในโรงพยาบาลหรือในการรักษา ต่อเนื่องเมื่อผู้ป่วยกลับไปรักษาตัวที่บ้านนะครับ เหมา อะไรครับนี่เหมาสำหรับการใช้ การให้สารละลายใต้ชั้นผิวหนังหรือทางหลอดเลือดดำเช่น การให้ยาระงับความเจ็บปวดแบบเรื้อรังนะครับ การให้ยาระงับความเจ็บปวดสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้าย การรักษาด้วยยา อิมมูโนโกลบูลินนะผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ การใช้ยาเคมีบำบัดนะครับ การให้ยารักษาโรคทาลัสซีเมีย การให้ยารักษาโรคพาร์กินสันนะครับ อันนี้เรามาดูคุณลักษณะทั่วไปนะครับ คุณลักษณะทั่วไปนะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับ ควบคุมการทำงานด้วยระบบ Dual Microcontroller นะครับ มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักเบา สามารถเคลื่อนย้ายไปใช้งานได้ในที่ต่างๆ ได้สะดวก อันนี้วัตถุประสงค์ของเขานะครับ คือเพื่อ สามารถ move ไปกับผู้ป่วยได้สะดวกนะครับอันนี้ ข้อ 1.2 ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่มี alkaline นะครับ แบตเตอรี่ alkaline ชนิดใช้แล้วทิ้งนะครับ ขนาด LR 033A นะครับ 1.5 คูณ 6 6 ก้อนนะครับ เป็นหรือโวลต์ DC 9 โวลต์นะครับ โอ้แต่ว่าตัวนี้ เซตมันผมไม่รู้ว่าใช้กับโวลต์ DC 9 โวลต์ มันจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าขั้วมันไม่ได้รับนะครับ น่าจะเป็น alkaline นะครับ 6 ก้อนนะครับ ก้อนขนาด 3A นะครับ ผลิตภัณฑ์ของยุโรปอันนี้ผ่านไป อันนี้รับประกัน 1 ปีนะครับ ทั่วไปประมาณนี้นะครับคุณลักษณะเฉพาะนะครับ ขนาดตัวเครื่อง 170 คูณ 61 คูณ 30 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก ไม่มากกว่า 220 กรัมนะครับ รวมแบตเตอรี่นะครับ ความ สามารถตั้งความเร็วในการขับเคลื่อนกระบอกฉีดยาได้ในช่วงไม่น้อยกว่า1ถึง100ถึง 99 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และสามารถปรับเพิ่มลดได้ครั้งละ 1 มิลลิเมตรต่อชั่วโมง มีความแม่นยำในการขับเคลื่อนกระบอกฉีดยา Rate Driver Accuracy อยู่ระหว่างบวกลบ 2% นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะมาทำการ cal นะครับ วันนี้ นะครับ 2.4 แบตเตอรี่ใช้งานแบบต่อเนื่องติดต่อกันประมาณ 70 ชั่วโมง อันนี้คงไม่อยู่ทำถึง 70 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะประเมินผลอีกหลังจาก ทดสอบ ใช้งานไปนะครับ หรือหยุดเป็นช่วงการใช้งานประมาณ 2-3 เดือนโดยประมาณนะครับ แบตเตอรี่ 6 ก้อนอยู่ได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ มีหน้าจอแสดงการทำงานของตัวเครื่องและค่า Error ต่างๆ เป็นแบบ LCD Display แบบเรืองแสง ตัวนี้เรืองแสงเดี๋ยวเราจะมีการตั้งค่าดูนะครับ มีสัญญาณเสียงและสัญญาณเตือนเมื่อเครื่องเริ่มทำงานใส่แบตเตอรี่สลับขั้วนะครับ แบตเตอรี่กำลังไฟต่ำหรือหมด เกิดการอุดตันในสายสิ้นสุดการขับเคลื่อน หรือการแจ้งเตือนเมื่อเครื่องทำงานผิดปกติแสดงที่หน้าจอ LED Display Code Error นะครับตัวนี้หมายถึงว่าเสียงที่เป็น indicator ของ speaker นะครับ ตัวเสียงนะครับ ที่เป็นเสียงน่าจะเป็นตัวเสียง buzzer ประมาณนี้นะครับ กรณีที่เกิด Error กรณีที่มีปัญหาแจ้งเตือนต่างๆนะครับ alarm ต่างๆนะครับ มันจะแจ้งตามนั้น อันนี้เราอาจจะแสดง ในเรื่องกรณีใส่แบตกลับขั้วนะครับ ส่วนอุดตันเดี๋ยวไปดูในตอนสอบเทียบนะครับ หน้าจอ LED Display สามารถตั้งค่าเปิดและปิดแสงสว่างได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา จะต้องเข้าโปรแกรมนะครับ เพื่อทำการเปิดปิดแสงนะครับ ใช้กับกระบอกฉีดยาขนาดตั้งแต่ 5 10 20 40 หรือ 50 มิลลิลิตรนะครับโทษที สามารถเก็บหน่วยความจำของตัวเครื่อง Memory Retention ไม่น้อยกว่า 10 ปีนะครับ ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน อันนี้มาตรฐานก็ ไปดูกันอีกทีนะครับ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆของเครื่องนะครับ ไอตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องประมาณนี้นะครับ อันนี้ด้าน ไหนครับนี่ ด้านหน้าเนาะ เพราะมันมีโมเดลใช่ไหม ส่วนตัวนี้ก็ ด้านหลังนะครับ มี serial นะครับ หรือใครจะกำหนดด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านหลัง ผมก็ไม่มั่นใจ เอ้ย ผม ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมกำหนดตาม หน้าจอแล้วกัน หน้าจอเป็นด้านหน้านะครับ หน้าจอเป็นด้านหน้า ไอ้ตัวนี้ on ปุ่ม on off เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การใช้งานกันนะครับ จากคู่มือนะครับ อันนี้ใหม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เพิ่งเคยใช้นะครับ ก็เลย ทำคู่มือตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เผื่อเดี๋ยวตัวเอง กลับมาใช้แล้วมันจะลืมนะครับ ก็สามารถเปิดคลิปดูได้นะครับ วิธีการใช้งาน Syringe Driver MP101+ นะครับ ก็คือ 1 เปิดปิดเครื่องหรือหยุดการทำงานของเครื่องนะครับ เปิดและปิดเครื่องโดยกดปุ่ม ขึ้นลง 2 ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ กดค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ ค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ แล้วก็เมื่อเปิดเครื่อง เครื่องจะแสดงอัตราการให้สารละลายเดิมที่ให้ครั้งสุดท้ายก่อนปิดเครื่องและจะเตือนทุกๆ 1 นาทีนะครับแล้วเราดูนะครับในข้อ 1 ก่อนนะครับ เปิดปิดเครื่อง อ๋ออันดับแรกเราต้อง ใส่แบตนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก step แรกเลยนะครับ step แรกก็คือการ ใส่แบตเตอรี่นะครับนี่ครับเครื่องจะมาแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบ alkaline นะครับแนะนำ alkaline เท่านั้นนะครับ แบบอื่นธรรมดาทั่วไปไม่แนะนำนะครับ alkaline ก็ จะมีคำว่า alkaline นะครับเขียนไว้ที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ สังเกตนะครับทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Panasonic นะครับ หรือยี่ห้ออื่นนะครับจะมีคำว่า alkaline Panasonic อย่างนี้นะครับ Sony alkaline ประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้เป็น alkaline เท่านั้นนะครับ ใช้ทั้งหมด 6 ก้อนนะครับ 6 ก้อนก็ก้อนละ 1.5 ก็รวมแล้ว 9 โวลต์นะครับ 9 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 9 โวลต์ใส่แบตนะครับวิธีการใส่แบต เห็นขั้วไหมครับเห็นขั้วแบตไหมครับตัวนี้ขั้วแบตมันมีนะครับมีรูปแบตจะบอกไว้นะครับว่า LR3 ก็คือไซส์ของ แบตเตอรี่นะครับ มันจะมีทิศทางนะครับสมมุติทางนี้เป็นบวกนะครับเห็นไหมครับทางบวกก็ เอาถ้าใส่ข้างล่างนะครับข้างล่างเป็นลบลบใช่ไหมครับ นั้นลบเข้าไปก่อน1ก้อนนะครับ ด้านลบนะครับด้านบวกจะมีตุ่มนะครับด้านลบจะไม่มีนะครับเรียบๆ2ก้อนนะครับ3ก้อน นะครับ ก็ดันนะครับ ดันเข้าล็อก นี่ครับ ส่วนด้านนี้ จะเป็นบวกนะครับด้านบวกก็เอาด้านบวกเข้าไปก่อนนะครับดันเข้าไป3ก้อนเหมือนกันนะครับ โอเค ครบแล้วทีนี้ก็ปิดนะครับใช้ตัวฝาปิด โอเคปิดนะครับ ตามข้อหนึ่งที่เราดูไว้แล้วนะครับก็คือการเปิดปิดเครื่องหรือหยุดการทำงานของเครื่องนะครับ เรามาดูกัน <coughs> เขาบอกว่าให้กดปุ่ม on off ค้างไว้พร้อมกันนะครับ พร้อมกันนะครับพร้อมกันเดี๋ยวเราดู นะครับ 1 2 3 3 วินาทีครับติดแล้วแล้วเราก็ปล่อยมือครับมันจะขึ้น 99 นะครับ 99 มิลลิลิตร per hour นะครับ ก็คือจะบอกว่า เมื่อเปิดเครื่องเครื่องจะแสดงอัตราการไหลอัตราการให้สารละลายเดิมที่ให้ครั้งสุดท้ายก่อนปิดเครื่องนะครับหรือจะเตือนทุกๆ1นาทีนะครับซึ่งเมื่อกี้มันเตือนไปแล้วติด1ครั้งได้ยินอยู่นะครับได้ยินนะครับ1ครั้งเมื่อกี้แสงหน้าจอก็ติดแล้วนะครับ <coughs> 1ครั้งทีนี้เรามาดูข้อ2นะครับ การเร่ง อัตราการไหลครับ การเร่งอัตราการไหลนะครับก็คือ โดยการกดพร้อมกันหน้าจอจะแสดง PR จนกว่าจะเลิกกดการเร่งอัตราการไหล ทำได้เท่าที่ต้องการนะครับโดยการกด ปุ่มอะไรนะครับเนี่ยมันเป็นปุ่มขึ้นหรือลงนะครับปุ่มขึ้นบวกกับปุ่ม Enter ใช่ไหมครับเพราะว่าภาพมันอาจจะไม่ชัดนะ ปุ่มขึ้นบวกกับปุ่ม Enter เป็นการเร่งอัตราการไหลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับแสงขึ้นนะครับผมจะกดนี่อันนี้ปุ่มขึ้นใช่ไหมครับปุ่มขึ้นนะครับเอาท่าปกติแล้วกันเนาะปกติคนใช้ก็ต้องกดแบบนี้ครับ นี่ครับอันนี้มันเตือน1นาทีผ่านไปนะครับไม่มีการทำอะไรนี้เราเร่งอัตราการไหล เห็นไหมครับ มันจะมีขึ้นคำว่า PR แล้วก็ ตัว indicator เห็นไหมครับไฟมันจะวิ่งหมุนติ้ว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 ไปครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นการตัวเร่งอัตราการไหลก็คือกดปุ่มenter บวกกับ ตัวขึ้นไอตัวลูกศรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ ตัว syringe กันครับตัวนี้มันใส่ได้ตั้งแต่10 20 10 20 30 40 50นะครับ โอเคนะครับการใส่ ตัว syringe นะครับก็ปลดล็อกนะครับปลดล็อกตัวนี้ นะครับ กดนะครับใช้วิธีกด นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นข้อสังเกตสำหรับทุกคนอยู่แล้วนะครับอันนี้อาจจะหักง่ายนะครับบอกไม่รู้ว่ามันแข็งแรงขนาดไหนนะครับ แต่พลาสติกมีโอกาสหักได้นะครับต้อง ใช้มือดันกดเข้าไปนะครับใช้เล็บจิกแล้วปลดออกนะครับส่วนสายเนี้ย สายคาดตัวนี้สามารถปลด ความสั้นยาวได้ตามต้องการนะครับซึ่งคล้ายๆสายรัดของสายสะพายกระเป๋าเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวลองใช้ดูก็คุ้นเคยก็วางลงตำแหน่งนะครับมันจะมีตำแหน่งนะครับ วางลงตำแหน่งส่วนตัวนี้ ถอยกด เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวนะครับ ผมดูก่อนผมอาจจะเปิดเครื่องไปแล้วไหมนี่ครับเราสามารถกด นะครับกดคลายล็อก นะครับ กดเพื่อคลายล็อกแล้วก็สไลด์ได้นะครับ โอเคครับ <coughs> ส่วน syringe ตั้งไว้ประมาณ40นะครับ40ตัวนี้เวลากดมันเหมือนจะมีตัวเซ็นเซอร์รับใช่ไหมครับที่อยู่ตรงนั้นอะเซ็นเซอร์รับเป็นตัวก้านรับอะไรเป็นคลัชคล้ายๆคลัชนะครับ ตัวนี้ก็วาดมานะครับอันนี้ผมปรับไปแล้วนะครับสำหรับ syringe 50โอเคเข้าล็อกแล้ว ส่วนตัวนี้ก็เลื่อนได้นะครับเลื่อนมารับแล้วเอาตัว หางของ syringe ลงนะครับ ตัวนี้เข้าร่องตัวนี้เข้าร่องนะครับก็ อยู่ในสถานะที่พร้อมใช้งานได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเขาจะปรับกล้องนิดนึง นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการใส่ syringe นะครับ ทีนี้ จะไปตามหัวข้อนะครับ ก็คือข้อ อันนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เร่งอัตราเร่งนะครับ ก็คืออัตราเร่งก็จะเปิดตัวนี้ครับ อัตราเร่งใช้ลูกศรชี้ขึ้นบวกกับ ตัวลูกศรใช่ไหมครับเนี่ยมันจะเป็นการเร่ง speed นะครับเร่งความเร็ว นะครับ ต่อมาแต่ว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่าเนาะสมมติว่า ผมจะ run ที่ 50 แล้วกันไอ้90 นะครับ ลดลงมา สมมติผมจะ run ที่ 80คุณหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกับ 80 80 นะครับ ผมได้ 80 แล้ว ผมก็กด enter enter ค้างไว้นะครับ 1 2นะครับ 1 2 แล้วก็จะขึ้นว่า go นะครับ พอขึ้นว่า go เสร็จ เห็นไหมครับ ตัว indicator ก็จะหมุนหมุนนั่นแสดงว่า สถานะการทำงาน เริ่มทำงานแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ผมเลือก 80 ไม่ใช่เลยครับ เดี๋ยวนะครับ 80 อนุญาตกด 80 นะครับ <coughs> อาจจะผิดไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ปิด 1 2 นะครับ กด ลูกศร on off พร้อมกันนะครับ แล้วก็ ปิด ลูกศร on off พร้อมกัน แล้วก็เปิดนะครับ ก็ปล่อย 9 99 ใช่ไหมผมจะเลือก 80 นะครับ 80 80 นะครับ 80 นะครับ แล้วผมก็เลือก enter 1 2 go แล้วก็ปล่อยมือนะครับ ก็จะได้ 80 นะครับ อัตราการไหล 80 โอเคนะครับ ที <coughs> นี้ผมอยากจะเร่ง ผมก็กดลูกศร บวกกับ เดี๋ยวนะ ปุ่มขึ้นกับลูกศรพร้อมกัน รอประมาณ 1 2 ได้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตอีกทีนะครับ ขึ้นกับลูกศรพร้อมกัน ขึ้นกับลูกศรพร้อมกัน อ๋อ มันจะทำได้เฉพาะตอนที่เรายังไม่รันมั้งครับ ตอนที่เรายังไม่รันเครื่องนะครับ ปุ่มต่อไปครับ การปรับอัตราการให้สารละลาย อ๋อ เมื่อกี้ผมทำไปแล้วนะครับ นี่ครับ ข้อการปรับ เปลี่ยนอัตราการให้สารละลายและการเริ่มต้นการทำงาน กดปุ่ม up down เพื่อปรับอัตราการไหลให้สารละลาย โดยเพิ่มครั้งละ 1 หน่วยนะครับ การเริ่มการทำงานของเครื่องโดยการกดปุ่ม Enter ค้างประมาณ 3 วิ หน้าจอจะแสดง Go พร้อมสัญลักษณ์หมุนๆนะครับ เพื่อแสดงเครื่องเริ่มทำงาน หากปิดเครื่องหรือทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ เครื่องจะบันทึกอัตราการให้สารละลายนี้ไว้นะครับ มันจะบันทึกอัตโนมัติเนาะ ประมาณนั้นครับ เสียงเตือน alarm ขณะที่เครื่องส่งเสียงเตือน เครื่องจะหยุดการทำงาน หน้าจอจะแสดงรูปกระดิ่ง และข้อความแสดงสาเหตุของเสียงเตือน และการปิดเสียงเตือนทำได้โดยการปิดเครื่องนะครับ สัญลักษณ์เสียงเตือนต่างๆได้แก่นะครับอันนี้น่าจะอยู่ข้างหลังครับมีสัญลักษณ์การเสียงเตือนต่างๆนะครับ อันนี้ก็ OCC ก็หมายถึงอุดตันนะครับ occlusion นะครับ หรือสารละลายใน syringe หมด ปิดเสียงเตือนโดยการกดปุ่มอะไรก็ได้นะครับจะปิดเสียงเตือนได้ประมาณ1ชั่วโมง เมื่อทำการแก้ไขสาเหตุนี้เสร็จจึงทำการต่อ syringe เข้ากับเครื่องอีกครั้งนะครับ แบต BAT ก็คือแบตเตอรี่หมายถึงแบตเตอรี่หมดนะครับให้ปิดเครื่องและเปลี่ยนแบตนะครับ HR หมายถึง เครื่องถูกปิด เครื่องเตือนครบ1ชั่วโมงอ๋อชั่วโมงการ alarm นะครับหน้าจอจะแสดงสัญลักษณ์นี้ หมายถึงเมื่อเครื่องถูกปิด เสียง อ๋อมีการปิดเสียงเกิดขึ้นนะครับครบ1ชั่วโมง จะแสดงสัญลักษณ์นี้ให้ดูว่ามีการปิดเสียงไว้นะครับ END N นะครับ N หมายถึงสารละลาย syringe หมด นะครับ ให้ปิดเครื่องและนำ syringe ออกนะครับ E เฉยๆนะครับขีดขีดหมายถึงเครื่องมีความผิดปกติซึ่งอาจ เกิดจากกระแสไฟฟ้าขัดข้องนะครับให้ทำการปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ หากยังมีเสียงเตือนเช่นเดิมกรุณาแจ้งแผนก service บริษัทนะครับตามนั้นนะครับ E10 หมายถึง แสดงว่ากดปุ่ม บนเครื่องนานเกินไปนะครับ E10 กดปุ่มบนเครื่องนานเกินไปให้ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ E56 หมายถึงเครื่องอยู่ในบริเวณที่อุณหภูมิ หรือมีแสงแดดนะครับให้ย้ายเครื่องออกจากบริเวณนั้นอ๋ออุณหภูมิอาจจะสูงไปเนาะ ถ้าขึ้นรูปแบตเตอรี่หมายถึง แบตเตอรี่ใกล้หมดสามารถใช้งานได้อีกประมาณ24ชั่วโมงเสียงจะเตือนทุกนาทีนะครับ การปรับเปลี่ยน อัตราการให้สารละลายเมื่อปรับอัตราการให้สารละลายแล้วต้องกดปุ่ม Enter นะครับ เพื่อยืนยันอัตราใหม่หากไม่กดปุ่ม Enter เครื่องจะส่งเสียงเตือน4บีบปิ๊บปิ๊บปิ๊บประมาณนี้มั้งแล้วจะกลับมาที่อัตราการให้สารละลายเดิมก่อนการปรับเปลี่ยนนะครับ 02 กระพริบ Standby หน้าจอจะแสดงอัตราการให้สารละลายกระพริบ และส่งเสียงเตือน1ปี๊บทุกนาทีเพื่อให้กดปุ่ม Enter เพื่อให้เครื่องเริ่มการทำงานนะครับ อ๋อ ในกรณีโหมด Standby นะครับมันจะเตือนเราอยู่นะครับ อ่ะโอเค อันนี้เบื้องต้นนะครับประมาณนี้อาจจะจำไม่ได้แล้วก็ รีกลับไปในส่วนของวิดีโอนะครับอันนี้ ผมขออนุญาตเพิ่มแสงนะครับในโหมดที่เราสั่งมันทำงานเนี่ย เราจะกดปุ่มมันจะไม่มีผลนะครับไม่มีผลเนาะเมื่อกี้ก็ย้อนกลับไปดูวิดีโออีกทีแล้วกันนะครับว่า มีการปรับเปลี่ยนยังไงนะครับ ในเบื้องต้น ในข้อมูลคู่มือที่ให้มาเนี่ยผมก็ แนะนำการใช้ไปในส่วนนั้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับขนาดเล็กนะครับของ MP101 บวกคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ใส่ syringe ตามลำดับหมายเลข นะครับเขาจะมีให้นะครับ1 1ใส่ด้านตูดก่อนใช่ไหม2ใส่ด้านคอใช่ไหมครับ3อันนี้ อ๋อตัวนี้หมายถึงปลดล็อกแล้วก็ใส่ ท้ายเข้าไปนะครับ ไอ้ปลดล็อก นะครับแล้วก็2นี่ก็เอาลงล็อก3ก็ดันท้ายเข้าชิด4ก็ ล็อก syringe นะครับล็อก belt ใช่ไหมล็อกสายรัดเนาะ เข็มขัดนะครับ ใส่ syringe ตามลำดับโอเคนะครับอันนี้ประมาณนี้2กดปุ่ม on off อันนี้ผมก็ทำไปแล้วนะครับขั้นตอน พร้อมกดค้างไว้1วินาทีเพื่อเปิดเครื่องอันนี้ทำไปแล้วนะครับ3กดปุ่มขึ้นหรือลงเพื่อเลือก rate การใช้งานอันนี้ทำไปแล้วนะครับ4กดปุ่ม enter ค้างไว้1วินาทีเพื่อให้เครื่องเริ่มทำงานหน้าจอจะขึ้นคำว่า go นะครับพร้อมมี ตัว indicator หมุนไปนะครับกดปุ่ม on off ค้างไว้3วินาทีเพื่อปิดเครื่องนะครับโอเค นะครับทีนี้เรามาทวนนะครับอันนี้ใส่ syringe คงไม่ใช่ปัญหาละอันนี้เปิดปิดเครื่องดูนะครับ ปิดเครื่องนะครับ กด ขึ้นลงพร้อมกันค้างไว้นะครับพอเครื่อง off ปล่อยมือนะครับมันจะดับไปเลยนะครับ ทีนี้ เราจะมา เรียนรู้การเขาเรียกอะไรนะครับ ปิดแสงใช่ไหมโอ้โทษทีครับปิดแสงเปิดแสง เพราะว่าตัวนี้มันจะมีเรื่องของปิดแสงเปิดแสงได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันก็ ยังไม่จำไม่จริงๆก็ควรจะเปิดไว้เนาะเพราะว่า น่าจะ สะดวกกว่านะครับแต่อาจบางคนอาจจะมองว่ามัน เปลืองไฟไหมนะอาจจะปิดไว้ก็ได้ครับถ้าใช้กลางวันตลอดนะครับแต่ผมว่าในกลางคืนมันน่าจะเหมาะนะครับเพราะว่า เครื่องนี้อาจจะอยู่ในมุมมันที่แสงไม่พอนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับโอเคเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องครับเปิดเครื่อง กดปุ่มขึ้นลงพร้อมกัน3วินะครับพอเครื่องร้องปิ๊บเราก็ปล่อยมือนะครับมันจะขึ้น rate ล่าสุดที่เราตั้งไว้ก็คือ80นะครับ โอเคนะครับ rate ล่าสุดที่เราตั้งไว้ก็คือ80ทีนี้ถ้าต้องการ run ที่ rate 80แล้วก็กด enter ค้างไว้1วิมันก็จะขึ้น go นะครับแต่ผมอาจจะเปลี่ยน rate ครับโดยการกดปุ่ม <coughs> ลดลงมานะครับสัก สมมุติผมจะเอา rate 50ยกตัวอย่างนะครับ50ผมเลือกได้แล้วนะครับ ก็กด enter แช่ไว้1 2ขึ้น go แล้วปล่อยมือครับ ก่อนนะฮะตัว rate 50ก็จะเริ่ม flow นะครับเริ่มทำงานนะครับเริ่มหมุนแล้วก็เริ่มทำงานนะครับนี่เขาเรียกว่า เครื่องก็ทำงานไปแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับ ต้องการใช้ rate ไหนนะครับ อันนี้เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ถัดจากนี้ก็จะเดี๋ยวเข้าไปทำการสอบเทียบเครื่องนะครับ ว่าค่าที่ได้ตรงไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไป test เครื่อง ในระบบโปรแกรมก่อนนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ เป็นการแนะนำการใช้งานเครื่องนะครับ ส่วนเดี๋ยว ค่าในการสอบเทียบเดี๋ยวผมจะ อ๋อเมื่อกี้ลืมใช่ไหมครับ ลืมว่าจะแนะนำตัว ขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับ กด ขึ้นลงพร้อมกัน แช่ไว้นะครับ1วิ off แล้วก็ปล่อยมือนะครับ ว่าจะแนะนำตัว เปิดปิดแสงไฟเนาะ นะครับ เรากด on off พร้อมกันนะครับ อย่าลืมครับ on off พร้อมกันนะครับ พอขึ้น 88 แล้วปล่อย off นะครับ ก็คือปล่อยมือด้าน ขวามือนะครับ ปล่อยออกแล้วกดปุ่ม enter 1 ครั้งนะครับ พอปิด แล้วก็ปล่อยมือนะครับ E11 อันนี้อาจจะปุด อันนี้น่าจะเป็นการ เขาเรียกอะไรนะครับ E11 ก็คือปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน กดแช่ไว้พร้อมกันนะครับ โอเค E11 เห็นไหมครับเมื่อกี้ E11 จะใกล้เคียงกับ E10 ไหม กดปุ่มค้างนานเกินไปนะครับโอเคใหม่นะครับ ผมเปิดเครื่องเพื่อที่จะทำการปิดไฟ ของหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นการแสดงให้ดูเฉยๆนะครับเปิดเครื่อง กดปุ่มขึ้นลงพร้อมกันขึ้น 88 ปล่อยมือขวาแล้วก็กด Enter นะครับ พอขึ้น กด Enter แล้วปล่อยมือนะครับกด Enter แล้วปล่อยมือนะครับ มันจะขึ้นอยู่ 99 นะครับ เอาใหม่นะครับ มองทันไหมครับเอาผมปิดก่อนแล้วกันเนาะปิดก่อนนะครับ ปิด นะครับ กดขึ้นลงพร้อมกัน พอขึ้น 88 แล้วปล่อยมือกด Enter นะครับ แล้วปล่อยมือนะครับ ก็จะเป็น U99 แล้วกด Enter ไปเรื่อยๆครับ จนเจอ ตัว CLY CLY นะครับ CLY ก็คือหน้าจอนะครับ แล้วก็กดปุ่มขึ้น ไม่ใช่โทษทีนะครับ CLY ก็จะมี N no กับ yes no no A กับ yes นะครับ A ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น auto ไหมนะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ทาง Service เขาแนะนำว่า yes ก็คือมีไฟครับ no ก็คือไม่มีไฟนะครับ อันนี้ผมจะเลือก yes ไปนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ไปเรื่อยๆ จนถึง U99 นะครับ แล้วผมก็ทำการ กดลูกศรขึ้นลงแช่ไว้นะครับ แล้วก็ออกนะครับ เปิดดูนะครับเห็นไหมไฟก็จะมีปกตินะครับ โอเคนะครับ มันจะจำค่าสุดท้ายใช่ไหมครับ 50 มิลลิลิตร per hour ที่เราทำไว้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบ เอ้ยยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมค่อยจะแทรกไอ้ตัว cal เข้ามาให้ดูนะครับ ว่าค่ามันได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ